สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ช่องแอททอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณนะครับ สูตรหลักหน่วยบนยอดฮิตนะสูตรต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ผมลงให้พร้อมชุดสรุปวันหวยออกนะสำหรับสูตรนี้นะครับ วันหวยออกเลยผมลงให้นะครับ หน่วยบนยอดฮิตนะครับ3ตัวมา1ตัวงวดที่ผ่านมาได้9กับ0กับ1นะครับผมเน้นไปที่9กับ0นะฮะ ก็ มาเต็มๆเลยฮะเลข0ผมเน้นวิ่งให้ด้วย9กับ0ในช่องแอททอนนักคำนวณก็มาทั้ง9ทั้ง0เลย โดยเฉพาะหน่วยบนนี้มาเลข0สูตรยังไม่หลุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทียบสูตรใหม่หลักหน่วยบนตัวเดียวให้ด้วยในคลิปนี้นะครับเดินมา6งวดนะครับมันจะมาชนกับสูตรหน่วยบนสูตรเก่านี้ด้วยนะสูตรหน่วยบนยอดฮิตนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีหน่วยบนทั้งหมด2สูตรฮะสูตรเก่า กับสูตรใหม่เทียบชนกันนะงวดที่จะถึงนี้ชนกันตัวไหนดูให้มันจบเดี๋ยวผมมี วิธีคิดนะครับเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอททอนนักคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านนะจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ ก่อนที่จะไปดูสูตร เดี๋ยวมาดูสูตรหลักหน่วยบนยอดฮิตกันก่อนเลยก็แล้วกันนะสมาชิกนะ เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาได้901นะครับ ได้901ผลออก690ครับผลออก690ลงจริงนะสมาชิกนะลงจริงให้ งวดแรกงวดที่ผ่านมาก็มา ทั้งหลักหน่วยเลข9หลัก 10เลข9เอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับหน่วยบน ก็คือเลข0นั่นเองนะ ลงจริงให้งวดแรกก็มาฮะ0 เอามาต่อกันงวดที่2ฮะ เอ้ยต่องวดที่ถึงนะครับ งวดที่วันที่1นะครับ นี่วิธีทำนะสมาชิกนะนี่ก็คือวิธีคิดวิธีทำนะครับ ใครชอบวิธีทำแคปสูตรไว้ฮะ สมาชิก มันจะมีถ้ามีเสียงนกแทรกเข้ามาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะ ไม่รู้นกมาจากไหนนะฮะที่ผมบอก ให้นก บอกหวยอ่ะ <laughs> สมาชิกนะ มาดูนะ วิธีทำนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกหลักพัน1ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งครับบวก10ล่าง1ครั้งนะบวก103ตัวท้ายครั้งที่2เอ้ยบวก3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก8คงที่ก็จะได้หลักหน่วยบน3ตัวมา1ตัวนะครับ บวกกันดูฮะ2 2ลงท้ายเลข4 4บวก5ลงท้ายเลข9 9บวก0ก็ได้9 9บวก6ลงท้ายเลข5 5บวก1ลงท้ายเลข6 6บวก0ก็ได้6 6บวก0ก็ได้6 6บวก8คงที่นะครับ6บวก8คงที่ ลงท้ายเลข4ครับตำแหน่งแรก4บวกเพิ่มไป1ได้เลข5 5บวกเพิ่มไป1ได้เลข6อ่ะ หมดนี้นะครับได้4 5 6นะครับ นี่บวก1บวก1 4 5 6ตัวไหนจะมา ฝาก พิจารณาด้วยนะครับสมาชิกนะฝากพิจารณาด้วย 4 5 6เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเทียบชนอีกสูตรหนึ่ง4 5 6มันจะชนกันตัวไหนมันชนกันตัวหนึ่งในนี้นะหลักหน่วยบน ครับ ลงจริงให้งวดที่2งวดประจำวันที่1/6/67รอลุ้นกันฮะอันนี้หน่วยบนยอดฮิตสูตรเก่านะครับเอาไปดูสูตรใหม่กันบ้างนะหน่วยบนตัวเดียวเพียวๆเน้นๆนะครับ หน่วยบนตัวเดียวนะครับ วันแรกสุดได้เลข3มาพดอก603นะครับ3ก็มาที่หลัก หน่วยบนถูกงวดที่1ครับ งวดที่2ฮะสูตรได้เลข6ครับพดอก6 2 6 6ก็ มาที่ หลัก <coughs> หน่วยบน ครับ สมาชิกบางท่านว่าแอดเสียงนกมาจากไหนว่างั้นอ่ะดูฮะเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย เวลาผมคิดคำนวณสูตรหวยเนี่ยเขาก็ชอบมาเกะกะดูมาขี้ใส่ เนี่ยฮะที่ผมให้บอกหวยอ่ะงวดที่ผ่านมาละ หลัก16เนี่ยเขาบอก6 <laughs> ใจเย็นใจเย็น ลูกพี่อย่าร้อง นะครับ ปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะสมาชิกนะ หลักหน่วยบน <coughs> อย่าร้องอย่าร้องรำคาญ งวดที่3ฮะสูตรครับไม่รู้นกอะไรนะมันบินมาแล้วผมมันไม่หนีไปไหนเลยก็เลี้ยงมันไว้นะมันก็ไม่ได้ใส่กรงนะ ครับให้มันบินไปบินมาเนี่ยขี้ก็เช็ดเอา <laughs> งวดที่3ฮะสูตรได้เลข1ตัวเดียวฮะ ครับ1ก็มาที่ หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่3เอางวดต่อมาฮะสูตรได้เลข5ตัวเดียวพนออก5เอ้ยได้เลข8ตัวเดียวพนออก5 9 8 8ฮะมาที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่4นะครับ ก็กล่าว <coughs> ทักทายสวัสดีทางแฟนเพจด้วยกันแล้วกันสมาชิกน่าดูไปพร้อมๆกันนะครับ งวดที่5สูตรได้เลข6ตัวเดียวพออก116นะครับ6ฮะมาที่หลักหน่วยบน นะครับ ถูกเป็นงวดที่5งวดที่5ก็แจ้งสมาชิกนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะสูตรนี้หน่วยบนจะเป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นตัวเดียว เลขเด่นตัวเดียวจะเป็นสูตรใหม่ จะเป็นสูตรใหม่เลขเด่นตัวเดียวงวดที่ผ่านมา สูตรใหม่ ได้เลข0ฮะ ครับพอออก690 0ก็มาที่หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนตามสูตรใจเย็นลูกพี่อย่าร้อง รำคาญดู ขยับลงมาดูขยับลงมาดู ใกล้ๆเนี่ย <laughs> นก เดี๋ยว ไม่กลัวนะ มาอยู่กับผมนี่มัน ป้อนข้าวป้อนน้ำมัน นะครับมันก็อยู่เลยนกตัวนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับแล้วก็ เวลาผมคำนวณสูตรหวยนี้ชอบมาปนเปี้ยนอยู่กับแมวนะฮะ <laughs> ไม่หนีไปไหนเลยแมวกับนกนี่ นะครับ ดู มานี่ ตัวไหนตัวไหนตัวไหนจะออก หน่วยบนตัวนี้ไหม ที่คำนวณอยู่นี้ไหม <laughs> มาดูฮะหน่วยบนตัวเดียว นำหลักแสนหนึ่งครั้งนั่นนั่นนั่น นั่นขึ้นมาทำไมนี่ลงไปลูกลงไป ลงไปเร็วลงไปเร็ว โอ้ ลงไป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 อย่ามากวนลงไปลูกลงไป มาขึ้นมาแล้ว ผมไม่บอกตำแหน่งก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะฮะไอ้นกก็มากวนเนาะ <laughs> นำหลักแสน1ครั้งฮะ มาบวกหลักพัน2ครั้งบวกร้อยบน2ครั้งบวกหน่วยบนอีก2ครั้งนะครับมาบวกหลัก หน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก3คงที่เอาบวกกันดูฮะ2บวก5ได้7 7บวก5ลงท้ายเลข2 2บวก6ลงท้ายเลข8 8บวก6ลงท้ายเลข4 4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก9ลงท้ายเลข2 2บวก0ก็ได้2 2บวก3คงที่ลงท้ายเลข5ฮะหน่วยบนได้เลข5นะสมาชิกนะชอบจัดขัดผ่านนะครับ ได้เลข5 มาจิกหัว นกตายเลยเดี๋ยวไปให้ แฟนขังไว้ก่อน มันเล่นหัวกันแล้ว อ้าว5นะครับ งวดประจำวันที่1/6/67นี่ฮะอันนี้สูตรเก่านะสูตรหน่วยยอดฮิตนะชนกันที่เลข5เลข5จะมาที่หลักหน่วยหรือเปล่าฝากพิจารณาด้วยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามหน่วยบน5นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ